สายไฟนะครับเป็นวัสดุที่สำคัญชนิดหนึ่งที่หลายๆคนมองข้ามความสำคัญไป โดยเฉพาะในปัจจุบันมีการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ใช้งานกันอย่างแพร่หลาย ดังนั้นสายไฟที่ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์เองก็มีความสำคัญที่เราจะมองข้ามไม่ได้ วันนี้ลุงช่างจะพาพวกเราไปรู้จักสายไฟสำหรับระบบโซลาร์เซลล์กันครับ ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ลุงช่างชอบเปรียบเทียบบ้านนะ <laughs> บ้านกับร่างกายของคน ส่วนแรกเลยครับ กระดูกกล้ามเนื้อ ลุงช่างก็เปรียบเสมือนโครงสร้างถูกไหมครับโอ้ยไม่มีสองส่วนนี้ร่างกายเราอยู่ไม่ได้บ้านก็เช่นกัน ส่วนที่สองครับ ส่วนงานสถาปัตยกรรมของบ้าน ลุงช่างก็จะเปรียบเสมือนกับสัดส่วน รูปทรง ผิวพรรณที่เราเห็นภายนอก ส่วนที่สามครับ เอาเราต้องมีห้องน้ำมีระบบท่อต่างๆ ถ้าร่างกายก็คืออะไรครับ ก็คือระบบทางเดินอาหารระบบขับถ่ายต่างๆ นั่นเอง และแน่นอนครับส่วนที่สี่ครับ ร่างกายจะทำงานได้ต้องมีอะไรครับ มีระบบประสาท มีเส้นเลือดส่งพลังงานส่งออกซิเจนสำหรับลุงช่างก็เปรียบเสมือนอะไรครับ ระบบไฟฟ้าในบ้านนั่นเอง เมื่อพูดถึงระบบไฟฟ้าอาคารนะครับ ก็โอเคละมีหลายหลายองค์ประกอบด้วยกัน แต่ตัวสำคัญส่วนหนึ่งก็คืออะไรครับ สายไฟเดิมทีนะครับสำหรับบ้านหลังหนึ่งเราก็จะมองให้ง่ายว่าอ๋อมีสายไฟประมาณสองชนิดครับ สายไฟเมนเข้าบ้านอ่าจะเป็นสายสายไฟแบบหนึ่งมีคุณลักษณะแบบหนึ่งใช้งานภายนอก กับสายไฟที่เราเดินในบ้าน สายทั่วไปที่เดินในบ้านทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นอีกสเปคหนึ่ง แต่ปัจจุบันอย่างที่ลุงช่างเกริ่นไปแล้วครับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับขยายตัวขึ้นถูกนำมาใช้กับอาคารบ้านเรือนมากขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะค่าไฟแพงขึ้น ซึ่งในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เองก็ต้องใช้สายไฟในการนำจ่ายกระแสด้วยเช่นกัน สายไฟสำหรับระบบโซลาร์เซลล์มันมีคุณสมบัติที่ต่างกันออกไป เราจะมาดูรายละเอียดของสายไฟที่ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์หรือสาย พี วี Cable กันครับ สาย พี วี Cable นะครับก็คือสายไฟฟ้าสำหรับต่อกับด้านไฟฟ้ากระแสตรงของระบบโซลาร์เซลล์ดังนั้นเนี่ยครับสาย พี วี Cable เนี่ยต้องออกแบบมาสำหรับใช้กับระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โดยเฉพาะ จึงมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากสายไฟฟ้าทั่วไป โดยเฉพาะนะครับเรื่องความทนทานต่อการกัดกร่อนและการเสื่อมสภาพเนื่องจากสภาพแวดล้อมในการติดตั้งใช้งาน ดังนั้นนะครับการเลือกใช้สายไฟฟ้าสำหรับระบบโซลาร์เซลล์เราต้องเลือกใช้ให้คุ้มค่าปลอดภัย สมกับเป็น Smart Living อย่างในยุคปัจจุบันครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ลุงช่างเคยแนะนำสายไฟ f e l d o t ครับ ซึ่ง f e l d o t เนี่ยเป็นบริษัทผู้ผลิตสินค้าคุณภาพสู่ตลาดโลก โดยเฉพาะเรื่องของสาย พี วี Cable สาย พี ดี Solar Tech ของ f e l d o t ผลิตตามมาตรฐาน อี เอ็น ห้า ศูนย์หกหนึ่งแปด ซึ่งเป็นมาตรฐานสำหรับสาย พี วี ฉบับล่าสุดของสหภาพยุโรป โดยสาย พี ดี SolarTech ของ f e l d o t มีส่วนประกอบอย่างนี้ครับ ตัวนำนะครับทำจากทองแดงเคลือบดีบุก เส้นฝอยความอ่อนตัวสูง ช่วยป้องกันการเกิดออกไซด์ของตัวนำทองแดง และป้องกันการกัดกร่อนเมื่อถูกความชื้น ส่วนฉนวนและเปลือกชั้นนอกทำจาก เอ็กซ์ แอล พี อี เกรดพิเศษที่ไม่ลามไฟ ทนทานต่อสภาพอากาศและการกัดกร่อนจากสภาพแวดล้อม รังสี ยู วี โอโซน กรดและด่าง สาย พี ดี SolarTech ของ f e l d o t ได้รับการรับรองมาตรฐานทั้ง อี เอ็น นะครับสหภาพยุโรปและ ไอ อี ซี ระดับนานาชาติครับ และผ่านข้อกำหนดการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย การไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การจะติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปนะครับ เราไม่สามารถจะติดตั้งได้ทันทีนะครับ เพราะต้องมีการขออนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน เขาจะมีอยู่ สอง โครงการ หรือการขออนุญาตอยู่ สอง แบบแบบแรกนะครับก็คือการขอขายไฟคืนตามโครงการไฟฟ้าภาคประชาชน อันนี้มีข้อจำกัดคือต้องไม่เกิน สิบ กิโลวัตต์ และต้องเป็นบ้านพักอาศัยเท่านั้น ส่วนแบบที่สองนะครับก็คือติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อใช้ในสำนักงานในโรงงานของตัวเอง ต้องขายคืนการไฟฟ้าเพื่อลดลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้า ต้องขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ สาม หน่วยงาน อันแรกคือกกพ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน อันนี้เพื่อแจ้งขอเป็นผู้ประกอบการกิจการพลังงาน อันที่สองที่ต้องขอคืออะไรครับ คือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะมันเกี่ยวข้องกับอาคารนะครับ การติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยต้องเอาแผ่นโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งบนหลังคา อาจจะเป็นอาคารเดิม ก็ต้องมีการเช็คน้ำหนัก เช็คอะไร แล้วก็มีวิศวกรตรวจสอบและก็เซ็น ก็เลยต้องไปขออนุญาต เรียกว่าอหนึ่ง ส่วนที่สามแน่นอนครับ คุณจะขายไฟฟ้าคืนนะครับ คุณต้องติดต่อกฟน การไฟฟ้านครหลวง หรือกฟผ.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อให้เขาตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งครับ และสำหรับสาย พี ดี SolarTech ของ f e l d o c h มีคุณสมบัติที่เหนือกว่าสาย พี วี ทั่วไปดังนี้ครับ ข้อแรกนะครับ ทนน้ำและป้องกันน้ำ จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับงาน Floating Solar Farm ข้อที่สองครับ ทนการกระแทกกดทับนะครับ หรือมี Impact Resistance นะครับ หมายความว่าสามารถติดตั้งฝังดินได้ ข้อสามครับ ไม่ลามไฟนะครับ หรือมี Flame Retardant คือกรณีที่ไฟไหม้เนี่ย สายจะไม่มีหยดเปลวไฟ ช่วยป้องกันการลุกลามไฟ และช่วยจำกัดการขยายตัวของเหตุเพลิงไหม้ ข้อสี่ครับ เขาใช้ทองแดงบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดโอกาสการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร เพราะถ้าทองแดงขนาดไม่เต็ม หรือทองแดงไม่มีความบริสุทธิ์จะทำให้เกิดความร้อน ฉนวนจะเสื่อมสภาพเร็ว และเกิดการลัดวงจรตามมา และข้อ ห้า ครับ สามารถใช้สายไฟได้แม้ในอุณหภูมิที่ต่ำถึงลบสี่สิบ องศาเซลเซียส ไปจนถึงที่อุณหภูมิสูงถึง เก้าสิบ องศาเซลเซียส จึงสามารถใช้ได้ในอุณหภูมิที่หลากหลายทั้งในประเทศเมืองหนาวและประเทศเมืองร้อนครับสำหรับช่างมืออาชีพทั่วไป ผู้รับเหมาวิศวกรไฟฟ้ารวมถึงเจ้าของบ้าน สามารถซื้อสายไฟเฟลดอทชนิดต่างๆ ได้ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่าย สายไฟเฟลดอทได้ทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตามรายละเอียดที่ลุงช่างขึ้นไว้ให้ตามนี้ได้เลยครับ เลือกสายไฟเฟลดอทเพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเหมือนกับสโลแกนนี้เลยครับ Make the future now สายไฟเฟลดอทสายไฟคุณภาพสูง มาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก